นี่ก็ แยกลูกนกน้อยอีกตัวนะครับนะ นี่ก็จะเป็นลูกเกล็ดแก้วนะ พ่อห้ากกแม่สามกกนะ ออกมาจะออกด่างๆนะเป็นเกล็ดแก้วด่างนะแต่ก็สวยแต่ว่าชอบที่เขาตานิลสองข้างเลยนะ อันนี้ก็อายุประมาณ เดือนครึ่งเกือบ2 เดือนนะ ประมาณนั้น ก็ด่างออกมาสวยนะ กระหม่อมแก้วด้วย ตานิลนะครับนิลสองข้างเลยนะ ตาดำ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล ก็ว่างๆก็จะมาดู แยกเขาบ้างอะไรบ้างนะ ก็กำลังน่ารักนะ สวยนะครับสวยไป อีกอย่าง มีลายสอด้วยด่างด้วยนะ กระหม่อมแก้วด้วยตานิลด้วย นกชุดนี้ดีทุกตัวนะครับ ผมเก็บไว้น่ารักนะขาว ส่วนขาวก็ขาวส่วน เขาเรียกอะไร ลายสอก็มีครับด่างด้วยลายสอด้วย ตานิลด้วย กระหม่อมแก้วด้วย ปากเขาจะดักด่าง นี่ก็ได้ตัวผู้อีกแล้วนะ ไม่ค่อยได้ตัวเมียนะ แต่ตัวนี้ชอบนะ ชอบด่างๆแบบนี้สีนิ่มๆ พอดีพอดี ลายสอด้วยด่างด้วย นิลด้วย เพิ่งแยกวันนี้นะครับ หลับเฉยเลย พักผ่อนพักผ่อน <laughs> แข็งแรงทุกตัวนะครับนกที่นี่